สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับอีกนะคะ ในวันนี้กับช่วงเป็นไปได้สุดๆค่ะ ซึ่งวันนี้ตอนนี้อีกกำลังดูระบำหน้าท้องค่ะ หรือว่า Belly Dance นั่นเอง น่าสนใจมากอย่างนี้นี่ไม่เรียนไม่ได้แล้วนะคะ และในช่วงนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ Ultra High Speed Internet ค่ะ 10-200 เมกนะคะ จาก True Online ที่ทำให้อีกสามารถโหลดคลิปมาดูได้อย่างรวดเร็วทันใจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ เพื่อนๆต้องเตรียมพร้อมนะคะ ไปเรียน Belly Dance กับอีกได้เลยค่ะ
เป็นไปได้สุดๆ by Ultra High Speed Internet จาก True Online
Casablanca, entre mi fantasía, una guitarra gitano canta, canta mi Andalucía. De Granada a Casablanca, entre mi fantasía, una guitarra gitano canta, canta mi Andalucía.
เก่งมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะน้องอีกที่นัดไว้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะนี่คือครูมาเรียใช่ไหมคะที่จะมาสอนระบำหน้าท้องวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้เมื่อกี้ดูตื่นเต้นมากเลยค่ะไม่ทราบว่า
<laughs>
Belly Dance นี่จริงๆมันที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
ค่ะก็ Belly Dance ค่ะจุดต้นกำเนิดของเขาก็คืออยู่ที่ประเทศตะวันออกกลางอย่างเช่นอียิปต์ตุรกีเลบานอนนะคะ
อ๋อเหมือนที่บ้านเรามันมีรำไทย
ใช่ค่ะมันคือการเต้นพื้นเมืองของประเทศเขาที่นำมาประยุกต์เพื่อที่จะมาโชว์บนเวที ค่ะ
คือจริงๆปกติเขาก็เต้นกันอยู่ที่บ้านเลย
ใช่ค่ะเหมือนถ้าเราอยู่เหมือนทางบ้านเราก็อาจจะเอาให้รำไทยเราแบบชาวบ้านชาวบ้านใช่ไหมคะของเขาก็คือจะเต้น
ค่ะ
belly dance อยู่ในกลุ่มกัน
เป็นโฟ ก
ค่ะเป็น folk dance ใช่ค่ะ
การเต้นเนี่ยมันทำให้เราช่วยทำให้หุ่นดีขึ้นได้ด้วยไหมเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะก็จะช่วยขยับสัดส่วน
เพราะสังเกตคุณครูจะแบบว่าทรวดทรงองค์เอวแบบว่าเอวสวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะการซ้อมการฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ในเบล
อย่างแรกเลยเพลงเป็นสิ่งสำคัญนะคะเราจะต้องฟังเพลงที่ทำมาเพื่อที่จะใช้เต้น belly dance คือเพลงของตะวันออกกลางอาจจะเป็นเพลงอียิปต์เพลงตุรกีนะคะก็จะเต้นไม่เหมือนกันแต่ว่าการฟังเพลงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพื่อที่จะให้เราเข้าใจจังหวะเขานะคะเข้าใจการใช้เครื่องดนตรีของเขาเพราะว่าการเต้น
ค่ะ
belly dance อีกอย่างหนึ่งก็คือการ สื่อสารความหมายของเพลงออกมาโดยการใช้ร่างกายของเรานะคะ
เพราะเมื่อกี้เห็นมาแบบก๊อกก๊อกก๊อกแบบทุกส่วนเลยแล้วแยกประสาทได้
ใช่
ไม่รู้เป็นกี่สิบอย่าง
เหมือนเราอยากให้คนเขาดูตัวเราแล้วก็เห็นเหมือนว่าเอ๊ะเสียงดนตรีนี่มันมาจากตัวเรา
อ๋อ
ใช่ค่ะไม่ได้มาจากเครื่องเสียง
อย่างนี้นี่เอง แหมคุณมาเรียพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวอีกคงต้องขอตัวสักครู่นะคะไปเปลี่ยนชุดสักนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้เรียนสะดวกขึ้น
ค่ะ อย่างนั้นเรามาเริ่มด้วยการวอร์มก่อนเลยนะคะเพราะว่าการวอร์มนี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าร่างกายเรานี่เหมือน ยางนะคะยิ่งวอร์มยิ่งยืดหยุ่นได้ดีกว่านะคะเราก็จะได้ไม่บาดเจ็บนะคะเริ่มนะคะโอเค
Blanca, entre mi fantasía, una gitano gitano canta, canta mi Andalucía.
ตัวให้สูงนะคะ up and stretch forward นิดนึงนิดนึงความเจ็บนิดนึง and roll up โอเคค่ะมาเริ่มเต้นกันนะคะ
โอเค
โอเคสิ่งแรกที่เราจะทำคือ isolation นะคะหรือว่าการแยกกล้ามเนื้อแต่ละส่วนให้ ขยับอยู่ส่วนเดียวนะคะอันนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ พอพยายามนึกนะคะว่าท้องเราเนี่ยมี3ส่วน บนกลางกับล่างที่
แล้วตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงที่เราจะต้องมาเต้น routine Bellydance นะคะที่วันนี้เราเรียนมาทั้งหมดทั้งวันนะคะ ไม่ผิดด้าน
โอเคเก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ให้คะแนนเต็ม100เลยค่ะทั้งความพยายามและท่าสวยมากค่ะ
โอ้ยจริงเหรอคะ วันนี้ได้เหงื่อมากเลยนะคะกับการมาเรียน Bellydance นะคะกับอาจารย์มาเรียนะคะที่ สถาบันสอนเต้นนานาชาตินะคะrumPUREE นะคะไม่ทราบว่าที่นี่มีสอนเต้นอะไรอีกบ้างคะ
ค่ะ ที่นี่มีสอนเต้นเยอะมากนะคะทุกประเทศนะคะตั้งแต่ซอลซ่า
ค่ะ
นะคะ belly dance นะคะ pole dance นะคะแล้วก็ contemp มีหมดนะคะสามารถมาได้เลยนะคะที่นี่มีทุกอย่างนะคะอยากเต้นอะไรก็มีหมด
อืมค่ะ ค่ะ แล้วถ้าใครอยากสนใจมาเรียนที่นี่นะคะติดต่อยังไงได้บ้าง
ค่ะก็สามารถไปที่เว็บไซต์ได้นะคะ www.rumpuree.com นะคะ
ค่ะ
rumpuree นะคะหรือว่ามาที่ตึกอมรินทร์ชั้น 5 นะคะนั่ง BTS มาชิดลมนะคะเดินขึ้นมาชั้น
ค่ะ
5 เลยค่ะมาง่าย
ค่ะง่ายมากจริงๆค่ะแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูมาเรียมากๆนะคะที่ให้ความรู้วันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ